<laughs> นี่ท่านก็มาอยู่แล้วเนาะ ท่านก็ไปสบายสบายแล้ว กฎแห่งกรรมจ้า ใครเชื่อเหตุผล จะประกอบเหตุอย่างไรก็ย่อมได้รับผลอย่างนั้นนะจ๊ะ ผลนี้มาจากการประกอบเหตุอะไร เราประกอบเหตุอะไรถึงมาเป็นผลอย่างนั้น ความรู้นี้เป็นสิ่งที่มวลมนุษยชาติควรจะได้ศึกษาเรียนรู้ไว้นะจ๊ะ เพราะมันเกี่ยวกับตัวของเรา ถ้าไม่เกี่ยวก็แล้วกันไป แต่มันเกี่ยวเนาะ ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรศึกษาเรียนรู้เอาไว้ให้เป็นความรู้ติดขาติดแข้งเอาไว้ก็ยังดี ไม่ต้องถึงกับใส่บาแบกหามเดี๋ยวมันจะหนักเกินไปนี่เนาะ ดีไหม เพราะการกระทำของเราก็มีอยู่3ทางนะ ไหนมั่งอ่ะ จ้า เนี่ยล้วนมีผลทั้งสิ้นเลย ยกเว้นเราไม่ทำทางนี้3ทางนี้นะ ทำทางอื่น <laughs> หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า ฟังเป็นนิยายก็แล้วกันนะจ๊ะ ต่อเลยเนาะ ลูกๆรุ่นหนาวทั้งเมืองดูอยู่หรือเปล่าจ๊ะ หนาวไหม นึกจะดูแล้วหนาว
แต่ดูแล้วหนาว
<laughs> ส่วนคนที่ชอบดื่มน้ำเมาแล้วก็ไปทำผิดศีลกาเม นี่มันทำภาพยากๆพยายาม หาภาพที่พอทำได้ ไม่ว่าจะเที่ยวกลางคืนหรือแอบไปมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาว กับผู้ที่มีสามีหรือภรรยาแล้ว เป็นต้น นี่นะจ๊ะ นี่ เป็นต้นนะจ๊ะที่จริงมีมากกว่านี้นะ เมื่อพวกเขาใกล้จะละจากโลกนี้ไป กรรมนิมิตหรือภาพการกระทำดังกล่าวก็ได้มาปรากฏฉายพวกเขาได้เห็น ซึ่งก็จะทำส่งผลให้ใจของพวกเขาเศร้าหมอง ไม่ผ่องใสมากขึ้นไปเรื่อยๆ พอถึงช่วงนั้นก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ คตินิมิตก็จะดำมืด นี่เนาะ หนทางก็ไปสู่อบาย และโดยวิบากกรรมสุราปนกาเมนี้เอง จึงส่งผลทำให้ พวกเขาต้องมาถูกทัณฑ์ทรมาน ด้วยการ ถูกจับมัดอยู่กับต้นไม้เหล็กร้อนแดง ที่มีกิ่งก้านและหนามที่แหลมคมอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ในเมืองมนุษย์ แทงทะลุตัวพวกเขาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งความคมของหนามเหล็กร้อนในยมโลกนี้ ถ้าหากเอามาเป็นมีด มีดเหล่านี้ก็จะสามารถผ่าภูเขาแท่งเหล็กทึบ ในเมืองมนุษย์ได้ เหมือนมีภูเขา ในเมืองมนุษย์ ที่โผล่เข้ามาเป็นแท่งเหล็กทึบ มีดเล่มนี้หรือหนามนี้จะเชาะ ในพริบตาเลยทีเดียว นี่คือข้ออุปมาให้ฟังนะเจ้า ว่ามันทั้งแหลมทั้งคมอย่างนี้ นอกจากสัตว์นรกที่ทำวิบากกรรมสุราปนกาเม จะต้องถูกจับมัดอยู่กับต้นไม้เหล็กแหลมร้อนนี้แล้ว พวกเขายังจะต้องถูกเจ้าหน้าที่ยมโลก ในยมโลกนะจ๊ะ ซึ่งมันโทษเบาแล้ว ถ้าอุสธนรกหนักกว่านี้ถ้ามหานรกยิ่งหนัก พวกเขายังต้องถูกเจ้าหน้าที่ยมโลกลงทัณฑ์ทรมานด้วยวิธีการที่หยองหยองต่างๆนานา เอาที่พอ ทำภาพได้นะ ยกตัวอย่างเช่น สัตว์นรกบางตนจะถูกจับมัดนั่งอ้าขา <laughs> อยู่กับต้นไม้เหล็กแหลมร้อน จากนั้นก็จะถูกเจ้าหน้าที่ยมโลก <laughs> รุมทุบ <laughs> ตีไปที่อุปกรณ์ หรืออวัยวะเพศของพวกเขา แบบซ้ำแล้ว <laughs> ซ้ำอีกอย่าง <laughs> โหดร้ายทารุณ เอาแค่นี้พอไหม <laughs> เท่านั้นยังไม่พอเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่พอ <laughs> เจ้าหน้าที่ยมโลกยังตักเอาน้ำโลหะร้อนแดงมาราด และกรอกเข้าไปในปากสัตว์นรกอีกด้วย ซึ่งน้ำโลหะร้อนแดงนี้ก็จะเข้าไปลวกและกัดกิน ร่างกายสัตว์นรก นี่สุรานะอันนั้นกาเมผสมกัน นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ ได้รับความเจ็บปวดรวดร้าวสุดแสนจะทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก และในที่สุดร่างกายพวกเขาก็จะแหลกแล้วแป๋วไปเลย จากนั้นวิบากกรรมก็จะประกอบร่างพวกเขาขึ้นมาใหม่อีก พอแหลกแล้วแป๋วแล้วเนี่ยนะจ๊ะวิบากกรรมก็ประกอบร่างมาใหม่อีกทันทีเลยนะจ๊ะ เพื่อให้พวกเขากลับมารับการทัณฑ์ทรมานชนิดซ้ำๆไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดวิบากกรรม เป็นต้น นี่จ๊ะ นี่ยกตัวอย่างหนึ่งที่จริงมันมีหลากหลาย มากมายทีเดียว นอกจากการทัณฑ์ทรมานที่ กล่าวไปแล้วยังมีวิธีการทรมานสัตว์นรกที่มีวิบากกรรมสุราปนกาเม อื่นๆที่นา <laughs> หยดหยองอีกมากมายหลากหลายวิธีการที่ไม่หมด อยากฟังไหมจ๊ะ อาทิเช่น สัตว์นรกบางตน จะถูกจับมัดแขนขาให้นอนตรึงอยู่บนเตียงเหล็กร้อนแดง แต่เป็นเตียงเหล็กร้อนแดงนี้จะเต็มไปด้วยหนามนรกที่แหลมคมแบบสุดๆ ดังนั้นไม่ว่าสัตว์นรกจะพยายามดิ้นรนเพื่อหนีสัมผัสอันแสบร้อน ของเตียงเหล็กร้อนอย่างไร ร่างกายของพวกเขาที่แสบไหม้ก็จะยิ่งถูกหนามนรกนี้ ทิ่มตำและทิ่มแทงให้ได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานมากขึ้นเข้าไปอีก ตามทันไหมจ๊ะ นี่หนู เท่านั้นยังไม่พอ พวกเขายังจะต้องถูกเจ้าหน้าที่ยมโลกใช้ไม้ทุบตีแล้วมีดฟันไปที่อุปกรณ์ นึกออกใช่ไหมจ๊ะ แบบ <laughs> ไม่ปราณีปราศัยเลย พร้อมกับกรอกราดน้ำโลหะร้อนแดงเข้าไปในปาก และตามลำตัวโดยเฉพาะตรงที่อุปกรณ์ หรืออวัยวะเพศของพวกเขาอีกด้วย เมื่อสัตว์นรกได้รับการทัณฑ์ทรมานที่โหดร้ายทารุณเช่นนี้ พวกเขาจึงได้แต่ดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างสุดๆนี่จ้ะ และเมื่อร่างกายพวกเขาถูกน้ำโลหะกัดกินและแผดเผา จะแหลกแล้วแผวลงไปแล้ว วิบากกรรมก็จะประกอบร่างของพวกเขาขึ้นมาใหม่ เพื่อให้พวกเขากลับมารับการทัณฑ์ทรมานเช่นนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดวิบากกรรมนั่นเอง บ่อย ส่วนคนที่ชอบดื่มน้ำเมาแล้วก็สบถ ด่าพูดคำหยาบ โกหก เพ้อเจ้อต่างๆนานา ตามทันไหมจ๊ะ เมื่อพวกเขาใกล้จะละจากโลกนี้ไป ภาพของการกระทำดังกล่าวก็ได้มาปรากฏฉายให้พวกเขาได้เห็น ซึ่งจะส่งผลทำให้ใจพวกเขาเศร้าหมองไม่ผ่องใสมากขึ้นไปเรื่อยๆ และโดยวิบากกรรมสุราปนวจีกรรมนี้เอง และยกมา ตัวอย่างเล็กน้อยนะจ๊ะที่จริงมีหลากหลายนับไม่ถ้วนเลย จึงส่งผลทำให้พวกเขาต้องมาถูกทัณฑ์ทรมาน ในวิธีการที่หลากหลาย เช่นถูกจับมัดให้นอนอยู่บนแท่นเหล็ก ที่ร้อนระอุไปด้วยไฟนรก จากนั้นเจ้าหน้าที่ยมโลกก็จะอารมณ์สกรัมไปที่ปากของพวกสัตว์นรก ในการง้างปากบ้าง ฉีกปากบ้าง <laughs> แล้วเอาครีมเหล็กร้อนแดงกระทุ้งเข้าไปในปากพวกเขาอย่างสุดกำลัง และเมื่อปากสัตว์นรกฉีกขาดยับเยินแล้ว พวกเจ้าหน้าที่ก็จะเอาครีมเหล็กร้อนแดงนี้ ดึง และลากเอาลิ้นของสัตว์นรกออกมา <laughs> พร้อมกับเอามีดเหล็กนรกที่คมกริบ กรีดและสับลิ้นให้เป็นชิ้นๆจากนั้นก็จะเอาน้ำโลหะร้อนแดง เทกรอกไปในปากพวกเขา ซึ่งส่งผลทำให้สัตว์นรกได้รับความเจ็บปวด ทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส จนร่างสัตว์นรกทนไม่ไหวแล้วก็แหลกแล้วแป๋วไปในที่สุดเลย ตามทันไหมจ๊ะ จากนั้นวิบากกรรมก็จะประกอบร่างพวกเขาขึ้นมาใหม่ เพื่อให้พวกเขารับทัณฑ์ทรมานเช่นนี้ซ้ำๆไปก็เรื่อยๆจนกว่าจะหมดวิบากกรรม ดูแลหยองเนาะ ยิ่งคิดยิ่งให้ สำหรับคนที่ ชอบดื่มน้ำเมา <laughs> และพูดคำหยาบๆ ซึ่งเป็นคำที่ทำให้คนอื่นระคายหู และเจ็บช้ำน้ำใจอยู่เป็นประจำนั้น เห็นไหมจ๊ะเนี่ยทุกการกระทำเลยความคิดการพูดการกระทำ ล้วนมีผลทั้งสิ้น เมื่อพวกเขาใกล้จะละจากโลกนี้ไป ภาพของการกระทำดังกล่าวก็ได้มาปรากฏฉายพวกเขาได้เห็น ซึ่งก็ส่งผลให้ใจพวกเขาเศร้าหมองไม่ผ่องใสมากขึ้นไปเรื่อยๆ และด้วยวิบากกรรมสุราปนวจีกรรมนี้เอง จึงส่งผลให้พวกเขาต้องมาถูกทัณฑ์ทรมาน โดยวิธีการที่หลากหลายเช่น เอานักเรียนสันนิษฐานบ้าง นักเรียนเป็น เจ้าหน้าที่ยมโลกอ่ะ เช่นถูกเจ้าหน้าที่ยมโลกเอาแท่งหนาม เหล็ก แหลมร้อน ที่เป็นตะปุ่มตะป่ำ มาแทงเขาที่หูข้างหนึ่ง จนทะลุไปข้างหนึ่งแล้วก็ ดึงไปดึงมา <laughs> หรือต้องมาอยู่ในกรงเหล็กร้อนแดง <laughs> ที่โผล่มาได้แค่ศีรษะเท่านั้น ตัวลำตัวและแขนขาก็จะอยู่ภายในกรง มีไฟเผาลนอยู่ตลอดเวลานักเรียนได้ยินชัดไหมจ๊ะเนี่ย จากนั้นเจ้าที่ยมโลกก็จะเอาคีมเนี่ยจ้ะ คีบเอาก้อนเหล็กร้อนแดง ที่มีลักษณะ คล้ายกับคำหยาบ <laughs> ที่เขาชอบพูดในสมัยที่ยังเป็นมนุษย์ <laughs> มาอัดเข้าไปในปาก ของสัตว์นรกเหล่านั้น <laughs> เสียง เดี๋ยวจะ ขอตั้งหลักนิดนึง เสียงไม่ค่อยจะมี เช่น คนที่เมาแล้วชอบด่าว่าคนอื่นว่าเป็น แอนิมอล ตัวนั้นตัวนี้ <laughs> นึกออกไหม ก็จะถูก <laughs> เจ้าหน้าที่ คีบเอา ตุ๊กตาเหล็กร้อนแดง <laughs> ที่เป็นรูปสัตว์ประเภทนั้นๆ อัดเข้าไปในปาก หรือคนที่ชอบ <laughs> เอาอุปกรณ์ ของผู้ชายและผู้หญิง <laughs> เป็นคำด่าว่าคนอื่น <laughs> มันได้ชั้นไหนศาลนี้ ก็จะถูกเจ้า <laughs> ยังเชื่อที่บอกก้อนเหล็กร้อนแดงที่มีลักษณะ <laughs> ดังกล่าว <laughs> อัดเข้าไปในปาก เป็นต้น ดังนั้นใครที่ยังคิดที่จะดื่มน้ำเมาอยู่คิดผิดคิด ใหม่ เห็นไหม เห็นความโหดร้ายของพญามารไหม ที่พญามารเขาเอากิเลส มาใส่ในใจของมนุษย์ ให้คิดผิดพูดผิดทำผิดเห็นไหม พอทำแล้วก็ เป็นวิบากกรรม แล้ววิบากกันส่งผล ปรับคดี มีมหานรกรองรับ เอาบาปที่บังคับสัตว์นรกได้ไปสร้างภพขึ้นมา เนี่ยเป็นนรกภพภูมิต่างๆดูสิเนี่ยพญามารเนาะ เอากิเลสมาบังคับมนุษย์ให้สร้างวิบากกรรมแล้วก็ เก็บวิบากกรรมนั้นมาปรับคดีเป็นผล สร้างภพรองรับ และทันทรมานต่างๆอย่างนักเรียนตามทันไหมจ๊ะเนี่ย นี่ไง ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่ง มันจะไม่มีเวลาเนาะ ทำไมเนี่ยพญามารถึงทำอย่างนี้ เพราะพญามารกลัวกายมนุษย์หยาบ นี่นะ ที่มีตัวถังแข็งแรง จะไปทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา แล้วทำให้ยิ่งขึ้นไป จากทานศีลภาวนาให้เป็นศีลสมาธิปัญญา อธิศีลอธิจิตอธิปัญญา ทำปฐมมรรคมรรคจิตมรรคปัญญากระทั่งเข้าถึงโคตรภู เข้าถึงพระภายในนี่เนาะ ธรรมกาย ซึ่งมีทั้งธรรมจักขุมีญาณทัศนะ จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างรวมประชุมอยู่ใน องค์พระธรรมกาย เราจะไปค้นเจอนี่ ว่าใครหนอที่ส่งกิเลสมาบังคับ มนุษย์ให้ สร้างวิบากกรรมด้วยทางกายวาจาใจแล้ว มีผลอย่างนี้ พอมนุษย์ทุกคนเห็นอย่างนี้ก็จะไม่ยอมเลยจ้ะ ไม่ยอมยังไงไม่ยอมตกเป็นบ่าวเป็นทาสของเขา ยังไม่พอยังจะคิดอีกมุมหนึ่ง มารวมกันเนี่ยค้นเข้าไป ถึงแหล่งที่มา ที่เอา เครื่องมือมารห้าฝูง ก็ ทอ ม ขอ อ จากกทมขออห้าอย่างเครื่องมือมารเนี่ยไม่ใช่ ที่บังคับมนุษย์เนี่ย กลัวมนุษย์เนี่ยถ้าเข้าถึงพระธรรมกายแล้วจะไปค้น เจอแล้วก็จะไป ต้นแหล่งที่มาเนี่ยเห็นไหมนิ้วทั้งห้ามาจากข้อมือเนี่ย ทั้งห้ามาห้าฝูงมาจากไหนก็จะไปตรงนั้น นี่ไง เพราะจะได้พยายามมาถึง เอากิเลสมาบังคับมนุษย์เนี่ยเครื่องมือมารห้าอย่างนี่ไง ถึงได้ตามทันไหม และยังไม่พอนะจ๊ะ Divide and Rule ให้มนุษยชาติ แตกแยก ทางเชื้อชาติศาสนาเผ่าพันธุ์วัฒนธรรมขนบธรรมเนียม ประเพณีอะไรต่างๆ ภาษาก็แตกต่างกันแล้ว คุยกันไม่รู้เรื่อง แม้ภาษาเดียวกันยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง นี่ฟังรู้เรื่องไหม <laughs> แล้วตอนนี้ อ๋อ นี่ไง เอาภาษามากีดขวางเนี่ยขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีอะไรทุกอย่างเลย ทั้งอาหารทั้งดินอากาศฟ้า แล้วไปมาหาสู่กันไม่สะดวกอีก เอาทะเลมากั้น ภูเขากั้น เอาอะไรต่างๆกั้น นี่ไง แม้ชายแดนติดกันก็เอาความเข้าใจที่ผิดหรือไม่ถูกต้องไม่ตรงกัน มาขวางอีกอาจทะเลาะกันอีกเลยหมดเวลาที่จะไปค้นว่าใครหนอ อันนี้เรียนตามทันไหม นี่แหละจึงจำเป็นจะต้องมีพระผู้ปราบมารมาเกิดขึ้น ตามทันไหม ไม่ได้เดี๋ยวยาว ฮะ ในแง่ดีไว้แอนลูน ไม่งั้นมนุษย์ก็จะไปมาหาสู่กันได้สื่อสารกันได้คุยกันรู้เรื่อง ถ้าคิดเหมือนกันพูดเหมือนกันทำเหมือนกันไปในทางที่ดี พญามารจะเหลือหรือ พญามารก็ไม่เหลือ ใช่ไหมจ๊ะ นี่ไง อุ้ย เดี๋ยวกลัวนักเรียนเบื่อ ในไงเขาแบ่งแยกกันอย่างเงี้ยดีว่าลูน ให้แตกแยกกัน ดูสิ กำลังทำอยู่นะ พระทำเรื่องพระนะ มารทำเรื่องมาร นี่ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ นี่แล้วความจริงนะโลกนี้กับโลกอื่นเนี่ยต้องไปมาหาสู่กันได้ เห็นไหม ไม่ใช่เพียงเท่านี้ สัตว์นรกเหล่านั้นยังถูกเจ้าหน้าที่ ยมโลกจับกรอกน้ำโลหะร้อนแดงเข้าไปในปากอีกด้วย นี่เนาะ เดี๋ยวกลัวติดใจไม่ใช่อะไร ไม่เอาเดี๋ยวไปพูดกันน่ะ แล้วเดี๋ยวโอ้ไปมาหาสู่กันได้เนี่ย สื่อสารกันได้เดี๋ยวกลัวจะขยันนั่งหลับตากันโอ้ เอาถึงไหนลืมไปเลย สัตว์นรกเหล่านั้นยังถูกเจ้าที่ยมโลกจับกรอกน้ำโลหะร้อนแดงเข้าไปในปากด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้สัตว์นรกเหล่านั้นดิ้นทุรนทุราย และได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส แล้วร่างพวกเขาก็จะค่อยๆแหลกแล้วแป๋วไปในที่สุด จากนั้นวิบากกรรมจะประกอบร่างของพวกเขาขึ้นมาใหม่เพื่อให้พวกเขารับทันทรมานเช่นนี้ ซ้ำๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดวิบากกรรม มันไม่ยุติธรรมเลย ทำอยู่ในโลกมนุษย์แค่ไม่กี่สิบปีนะหรือไม่กี่ปี แต่ต้องไปใช้ในมหานรกขุมห้าถึงเท่าไหร่นะจ๊ะ จ้ะ ทำไม่กี่ปี นี่จ้ะ ปีก็ไม่กี่วัน วันหนึ่งก็ไม่กี่ครั้ง แล้วเป็นไงไปโดนงั้นนับครั้งไม่ถ้วน มันยุติธรรมไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงทำเมื่อไหร่จึงจะยุติ หมายความว่าอะไร มนุษย์ทุกคนในโลกเราต้องเลิกทะเลาะกันได้แล้ว และมาหยุดใจให้เข้าถึงธรรม ธรรมตรงไหน ธรรมภายในตัว นี่ธรรมกายในตัวเนาะ แล้วมารวมกัน รวมกันสิ ให้มาเป็นหัวใจดวงเดียว คือเอามาซ้อนๆกันสิ นี่ไง นี่เอานี่ดีกว่า ตามทันไหม <laughs> เบื่อไหม <laughs> ส่วนคนที่ชอบดื่มน้ำเมาและพูดโกหกหลอกลวงคนอื่นอยู่เป็นประจำนั้น อันนี้โกหกนะจ๊ะ เมื่อกี้นี้อะไรนะ คำหยาบ ว่าเขาใกล้จะละจากโลกนี้ไปภาพของการกระทำดังกล่าวก็ได้มาปรากฏฉายให้พวกเขาได้เห็น ซึ่งก็ส่งผลทำให้ใจของพวกเขาเศร้าหมองไม่ผ่องใสมากขึ้นไปเรื่อยๆและโดยวิบากกรรมสุราปนวจีกรรมนี้เอง จึงส่งผลทำให้พวกเขาต้องมาถูกทัณฑ์ทรมานด้วยวิธีการที่หลากหลายเช่น ถูกจับมัดกับเสาให้นั่งอยู่บนพื้นหนามเหล็กแหลมที่คมกริบ แล้วก็มีตะขอเหล็กร้อนแดงมาเกี่ยวดึงลิ้นของพวกเขาเอาไว้อยู่ตลอดเวลา จากนั้นเจ้าหน้าที่ยมโลกก็จะเอาน้ำโลหะร้อนแดงมากรอกใส่ปากพวกเขา จนทำให้พวกเขาได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส แล้วว่าร่างพวกเขาก็จะค่อยๆแหลกแหลวแป๋วไปในที่สุด เห็นไหม แล้วก็จะกลับมาเกิดใหม่อีก ต้องผ่านจากยมโลกมาเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกเห็นไหมกว่าจะมาเป็นมนุษย์มันสิยาก จากสัตว์เดรัจฉานแล้วค่อย มาเป็นอะไรทั้งหลายอย่างเป็นเปรตมั่งอสุรกายมั่ง สัตว์เดรัจฉานมั่งกว่าจะมาเป็นมนุษย์มันสิยากมากนะ เอาเป็นแล้วยังโดนทำอย่างนี้ซ้ำๆกันอีกโลกใหม่ๆอีกแล้ว แปลว่าก็ไม่ต้องรู้กันเลย จนกระทั่งมีผู้รู้บังเกิดขึ้นคือการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ไง เห็นไหม แล้วค่อยๆเรียนรู้มาเรื่อยๆดีไหม ส่วนคนที่ชอบดื่มน้ำเมาแล้วก็พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล ฟุ้งซ่านหาสาระอะไรไม่ได้อยู่เป็นประจำนั้น <laughs> ซึ่ง มันก็ไม่น่าจะมีผลเนอะ แต่ เขาปรับคดีได้เห็นไหมเนี่ย เมื่อพวกเขาใกล้จะละจากโลกนี้ไป ภาพการกระทำดังกล่าวก็จะได้มาปรากฏฉายพวกเขาได้เห็น ซึ่งก็ส่งผลทำให้ใจของพวกเขาเศร้าหมองไม่ผ่องใสมากขึ้นไปเรื่อยๆและโดยวิบากกรรมสุราปนวจีกรรมนี้เอง จึงส่งผลทำให้พวกเขาต้องมาถูกทัณฑ์ทรมาน โดยวิธีการที่หลากหลายเช่น นี่ขนาดเพ้อเจ้อนะจ๊ะ ต้องมานอนอยู่บนแท่นเหล็กร้อนแดง แล้วก็ถูกจับมัดตั้งแต่หัวลำตัวไปจนกระทั่งถึงขา จากนั้นเจ้าที่ยมโลกก็จะช่วยกันจับสัตว์นรกเหล่านั้นอ้าปาก แล้วก็เอาคีมเหล็กร้อนแดงมากระชากฟันโอ้หมดเลยนะ ยังไม่พอ กระชากเหงือก หมดอีกและลิ้นของพวกเขา ออกมาอย่างไร้ความปราณีอย่างสุดๆซึ่งคีมเหล็กร้อนแดงนี้จะมีอานุภาพที่ร้อนแรงมากๆแล้วแค่เพียงคีมเหล็กนี้สัมผัสกับส่วนใดส่วนหนึ่งร่างสัตว์นรก ก็สามารถที่จะเผาร่างสัตว์นรกนั้นให้มอดไหม้ได้เลยทีเดียว นี่ไง ไม่ใช่เพียงแค่นั้นหลังจากที่สัตว์นรกเหล่านั้นถูกกระชากฟันเหงือกและลิ้นออกมาแล้ว เจ้าที่ยมโลกก็จะกรอกน้ำโลหะร้อนแดงเข้าไปในปากของสัตว์นรกเหล่านั้นเพราะดื่มน้ำเมา จะทำให้สัตว์นรกเหล่านั้นได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส แล้วร่างพวกเขาจะค่อยๆแหลกแหลวแป๋วไปในที่สุด จากนั้นวิบากกรรมก็จะมาประกอบร่างพวกเขาขึ้นมาใหม่ เพื่อให้พวกเขารับทานทรมานเช่นนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดวิบากกรรม นี่จ้ะ นี่ เห็นไหมจ๊ะ เพราะนั้นเนี่ยเราจะมาลบกันเองทำไม ถูกป่ะจ๊ะ ควรจะไปรบกับศัตรูที่แท้จริงคือพญามาร นี่ไง ดีไหม ส่วนว่าตัวอย่างสัตว์นรกที่ถูกทันทรมานด้วยวิธีการอื่นๆจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรนั้น เราก็คงจะต้องมาติดตามรับฟังกันในวันถัดไป วันนี้พักตรงนี้